เห็น ยู เอฟ โอ มากขึ้น มากขึ้น และมากขึ้น ข่าวข่าว ยู เอฟ โอ มนุษย์ต่างดาว เยอะขึ้น เยอะขึ้น และเยอะขึ้น รู้ไหม มีการวิจัยแล้วนะครับว่า เดี๋ยวนี้คนเห็น ยู เอฟ โอ นะครับ มากขึ้นเพราะอะไรนะครับ ทีเนี้ยงานวิจัยนะครับ เขาทำงานหนักกว่าพวกเราอยู่แล้วนะครับ เพราะเขามาโดยสายวิจัยเรื่องนี้โดยตรงนะครับ หลายๆคนเราก็ไม่ได้เป็นคนที่หาข้อมูล หลายๆคนก็ไม่ได้รู้ข้อมูลนะครับ ดังนั้นจะมาอ่านงานวิจัยเรื่องนี้ให้ฟัง คนเห็น ยู เอฟ โอ มากขึ้นนะครับ เมื่อเศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงระดับมหาภาค เพราะอะไรครับ ระหว่างที่เกิดการระบาดใหญ่ของโรคระบาดโควิด สิบเก้า นักวิทยาศาสตร์ได้พบแนวโน้มที่น่าสนใจว่าตัวเลขสถิติของการพบเห็นวัตถุบินที่ไม่อาจระบุตัวตนได้หรือ ยู เอฟ โอ นั้นเพิ่มสูงขึ้นนะครับ อย่างมากครับ ทั่วสหรัฐอเมริกา จริงๆแล้วทั่วโลกนะครับ ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าผู้คนที่กักตัวอยู่ที่บ้านมีเวลามากขึ้นครับ จนสามารถเฝ้าสังเกตท้องฟ้าได้นานขึ้น มีเวลาเยอะไงนะครับ ก็เลยสังเกตได้นาน มีเวลาที่จะนั่งดูดาวดูฟ้านะครับ และรายละเอียดมากขึ้นนะครับ มีรายละเอียดในการสังเกตมากขึ้น การที่คนหมู่มากนะครับ เปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตประจำวันอย่างฉับพลันนั้น ยังทำให้มีสายตาหลายคู่คอยจับจ้องสิ่งผิดปกติครับ ซึ่งอาจหลุดลอดสายตาของนักวิทยาศาสตร์ในยามปกติไปก็เป็นได้นะครับ อย่างไรก็ตามครับเรื่องนี้มีคำอธิบายที่ต่างออกไปในงานวิจัย งานวิจัยนะ งานวิจัยชิ้นหนึ่งครับ ซึ่งตีพิมพ์เผยแพร่ในวารสารวิชาการ เอส เอส อาร์ เอ็น เมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งมองว่าประชาชนจะมุ่งให้ความสนใจต่อข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่น่าสงสัยนะครับ มากขึ้น มากขึ้นและมากขึ้น เพราะระหว่างที่เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคมครั้งใหญ่ครับ และความเปลี่ยนแปลงของระบบเศรษฐกิจในระดับมหาภาค มหาภาคคือระดับโลกนะครับ ระดับใหญ่เลย นับตั้งแต่รัฐบาลสหรัฐเผยแพร่รายงานประเมินความเสี่ยงภัยคุกคาม ยู เอฟ โอ ครับ และปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่สามารถสามารถอธิบายได้ ยู เอ พี นะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มีผู้รายงานการพบเห็นวัตถุบินลึกลับเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าครับ เฉพาะในปีที่แล้วนะครับ เพียงปีเดียวมีผู้พบเห็น ยู เอฟ โอ มากถึง สามร้อยห้าสิบ ราย ในขณะที่ช่วงเวลา สิบเจ็ด ปีก่อนหน้านั้นมีผู้พบเห็น ยู เอฟ โอ นะครับ รวมกัน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ รายนะครับ อันนั้นก่อนหน้า ก่อนหน้าในช่วงจะยุคนี้นะ บางคนถึงกับขนานนามช่วงเวลาดังกล่าวว่ายุคคลั่ง ยู เอฟ โอ ครั้งใหม่ ซึ่งองค์การ นาซา เพิ่งจะเริ่มตรวจสอบรายงานเหล่านี้อย่างจริงจังเป็นครั้งแรกเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ อันนี้เฉพาะสหรัฐอเมริกานะ ถ้าเราเสิร์ชดูนะครับนะ ตามสถานที่สำคัญของอเมริกาเนี่ยนะครับ จะมีแบบ ยู เอฟ โอ หรือว่า ยู เอ พี นะครับ หรือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ไม่ใช่ยานแต่เป็นลำแสงแปลกๆเนี่ยเกิดขึ้น หลายๆเมืองของสหรัฐอเมริกานะครับแล้วคนถ่ายเนี่ยวิดีโอเนี่ยนะครับนะของจริงแบบไม่ได้ตัดต่อนะครับเขาสามารถบันทึกภาพได้เยอะเลยรวมถึงเห็นมี มีถึงขนาดแบบว่ามีร่างเอเลี่ยนเดินบนท้องถนนเลยนะครับรวมถึงประเทศไทยหรือหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับนะอย่างดาราหรือนักแสดงหรือคนชั้นนำระดับโลกนะครับนะดาราฮอลลีวูดอะไรอย่างเงี้ยเขามีความรู้เขามีความเข้าใจเรื่องพวกนี้เยอะเขามาเล่าเยอะแยะเลยว่าเขาพบเขาเจออย่างคุณนุ่นคุณนุ่นวรนุชที่เป็นดารานะครับนะเขาก็เคยเล่าให้ฟังเลยนะเขาไปประเทศหนึ่งเนี่ยเขาก็เห็นเลยนะครับมาแบบหลายลำเลยเนี่ยยกตัวอย่างให้ฟังนะครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ อยากรับฟังข่าวสารใหม่ๆที่นอกเหนือจากข่าวสารทั่วไปนะครับอย่าพลาด Powerbenz